สวัสดีครับกับผมขอนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในเรื่องของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning ในเรื่องของลำดับและอนุกรม ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 นะครับกับผมนายปิยวัฒน์ รองเดช ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนพนมเบญจา ครับในส่วนของความสำคัญของผลงาน ความสำคัญและก็สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการจัดการการสอนในห้องเรียน ที่ตัวของกับผมเองสอนในส่วนของเรื่องลำดับอนุกรมชั้นนักเรียนชั้นม.5 แล้วก็จะรับผิดชอบสอนชั้นม.5 ที่เป็นห้องหลังก็คือนักเรียนจะมีความถนัดทางคณิตศาสตร์น้อยมากนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็เด็กกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาในส่วนของสมาธิในส่วนของความตั้งใจเรียน ดังนั้นก็จะมาหลับในห้องบ้าง ไม่ตั้งใจเรียนบ้าง ซึ่งในส่วนของครูผู้สอนก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการสอน โดยใช้กระบวนการของ Active Learning เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพราะว่าต้องการให้เด็กกลุ่มนี้มีการเคลื่อนไหวมากขึ้น มีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆในห้องได้มากขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาคะแนนในเรื่องของลำดับอนุกรมให้มันได้ผลดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน พัฒนาเด็กกลุ่มที่เขาไม่อยากอยู่ในห้องเรียนให้กลับมาเข้าห้องเรียน และก็เป็นการที่ให้นักเรียนกลุ่มนี้ได้มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ไปอีกทางหนึ่งด้วยครับ ครับในส่วนของแนวทางการแก้ปัญหาและก็พัฒนานักเรียนสำหรับ best practice ของผมที่ใช้ในการมาจัดการกับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ ก็เราเอาเป็นเนื้อหาในเรื่องของลำดับและอนุกรม ก็จะใช้ในส่วนของใบงานแบบฝึกหัด และก็แบบทดสอบเข้ามาเป็นเครื่องมือในการพัฒนานักเรียน ซึ่งใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning ที่ให้นักเรียนมีการ เคลื่อนไหว มีการแบ่งกลุ่ม มีการร่วมกับกิจกรรมในชั้นเรียนให้มากขึ้น เพื่อเอามาเปรียบเทียบกับการสอนแบบบรรยายแบบเดิมๆว่าหลังจากใช้ Active Learning แล้วนี่ผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของลำดับอนุกรมเนี่ยจะมีคะแนนดีขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่จะพัฒนานักเรียนกลุ่มนี้ครับ ครับในส่วนของหัวข้อจุดประสงค์และก็เป้าหมายนะครับสำหรับจุดประสงค์ที่จะพัฒนานักเรียนในครั้งนี้นะครับประการแรกเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนเนี่ยโดยรูปแบบการสอนแบบ Active Learning นะครับว่านักเรียนจะพัฒนาดีขึ้นหรือไม่ แล้วก็ประการที่ 2 จะเป็นการสร้างเจตคติที่ดีในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มนี้ให้ดีขึ้นครับ ครับสำหรับเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับก็คือนักเรียน80%จะต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับหลังเรียนด้วยรูปแบบการสอน Active Learning สูงกว่าก่อนเรียนในเรื่องของลำดับและอนุกรม เราเอาแค่ 80% นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือนักเรียนเข้าใจกระบวนการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนให้ปฏิบัติจริงก็คือลงมือทำจริงสามารถ ทำให้นักเรียนบางส่วนที่ไม่เข้าใจบทเรียนกลับมาเข้าใจบทเรียนได้มากขึ้นแล้วก็มีเจตคติต่อวิชาคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้นครับ ครับในส่วนของกระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนของการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบของ PDCA นะครับในขั้นตอนแรกก็เป็นขั้นการเตรียมนะครับการเตรียม อย่างแรกเลยเราก็ต้องศึกษาปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนของเราก่อนว่าในชั้นเรียนนี่เราประสบปัญหาอะไรบ้างซึ่งในเรื่องนี้ผมได้อธิบายในส่วนของความเป็นมาในส่วนของปัญหาไปแล้วนะครับพอเราทราบว่านักเรียนกลุ่มนี้นี่มีผลสัมฤทธิ์ที่ไม่ดีในเรื่องของลำดับและอนุกรมนะครับเราก็เอาผลสัมฤทธิ์ที่เราทดสอบนี่ตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็พิจารณาในส่วนของการวัดและประเมินผลด้วยว่ามันเหมาะสมกับนักเรียนกลุ่มนี้หรือไม่นะครับแล้วก็เตรียมแบบฝึกหัดเตรียมใบงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ นำมาทดสอบกับนักเรียนกลุ่มนี้แล้วก็มีการบันทึกผลในการใช้ว่าใช้แล้วเกิดผลได้ผลเสียหรือประโยชน์ยังไงบ้างกับนักเรียนกลุ่มนี้แล้วก็เพื่อที่จะเอาผลต่างๆเหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาต่อไปครับ ครับในส่วนของขั้นดำเนินการนะครับขั้นดำเนินการนี้ก็คือเราหลังจากที่เรามีการวิเคราะห์หลักสูตรศึกษาแนวคิด ศึกษาทฤษฎีการสอนต่างๆก็มาจัดทำในส่วนของเครื่องมือที่จะใช้ในการสอนนักเรียนนะครับซึ่งนักเรียนกลุ่ม ผมให้ concept ว่าเป็นกลุ่มเด็กหลังห้องแล้วกันครับนักเรียนกลุ่มนี้ที่เขาไม่ค่อยถนัดคณิตศาสตร์เนี่ยก็ต้องเริ่มจากกระบวนการเล็กๆแบบง่ายไปสู่ยากเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมจาก ใบงานแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบที่มันไม่มีความยากมากเกินไปนะครับเน้นเริ่มจากง่ายๆก่อนเพื่อให้เขาได้กลับมาสนใจบทเรียนนะครับแล้วก็ได้เตรียมส่วนของใบงานแบบฝึกหัดไว้ใช้ในการทดสอบเมื่อทดสอบเสร็จแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลและก็บันทึกผลครับ ครับในส่วนของขั้นตรวจสอบและก็ประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับหรือขั้นเช็คนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับผมก็มาพิจารณาถึงเครื่องมือก่อน โดยเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบนักเรียนเนี่ยจะต้องมาประชุมกันในกลุ่มสาระว่าผมใช้ใบงานแบบนี้กับนักเรียนกลุ่มนี้กลุ่มที่ไม่มีความถนัดคณิตศาสตร์เนี่ยใช้ใบงานกลุ่มใบงานลักษณะนี้แบบฝึกหัดแบบทดสอบอย่างนี้เหมาะสมหรือไม่ให้ทางกลุ่มสาระคณะครูในกลุ่มสาระช่วยกันเช็คช่วยกันตรวจสอบประเมินเครื่องมือว่ามันดีหรือไม่ดีเป็นการ checklist ก่อนว่าใช้ได้หรือไม่ได้ต้องปรับแก้ในส่วนไหนบ้างซึ่งเป็นขั้นในการของตรวจสอบเครื่องมือครับ ในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายขั้นสรุปและก็รายงานผลนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็หลังจากที่เราใช้แบบฝึกหัดใช้ใบงานใช้แบบทดสอบไปกับนักเรียนกลุ่มนี้แล้วก็บันทึกผลและก็เปรียบเทียบผลการเรียนผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนหลังเรียนว่ามันมีความก้าวหน้ามากน้อยแค่ไหน และก็สรุปรายงานผลซึ่งจะต้องผ่านทางหัวหน้ากลุ่มสาระก่อนในการดูผลว่ามีการพัฒนามากน้อยแค่ไหน ผ่านหัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ และก็เป็นท่านรองและก็ท่านผู้บริหารเป็นลำดับต่อไปครับ ในส่วนของผลการดำเนินการนะครับที่ได้ จัดทำเรื่องนี้นะครับ จากการสอนเรื่องของลำดับและอนุกรมนะครับโดยใช้กระบวนการสอนแบบ Active Learning นะครับพบว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างก็คือห้องม.5/4 เนี่ย มีผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของลำดับและอนุกรม หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนทุกคนโดยเป้าหมายจุดประสงค์เราตั้งไว้ว่า80%ที่สูงขึ้น แต่ทดสอบแล้วก็สูงขึ้นทั้งหมดนะครับไม่มากก็น้อยแต่ว่ามีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นครับ ซึ่งจากตารางผลสัมฤทธิ์ก็จะเห็นว่า คะแนนในส่วนของคะแนนเฉลี่ยของก่อนเรียนหลังเรียนนะครับหลังเรียนนี่สูงขึ้นกว่าแน่นอนทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าเปรียบเทียบว่าร้อยละที่เพิ่มขึ้นเนี่ยร้อยละที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นร้อยละ 66.75 นะครับซึ่งถ้าพิจารณาจากคะแนน ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่านักเรียนร้อยละ 80ที่มีคะแนนสูงขึ้นแต่ใน ภาคผนวกที่แนบเอกสารไปเนี่ยนักเรียนจะทำได้คะแนนสูงขึ้นทุกคนแต่ว่าในตารางนี้เป็นแค่เปรียบเทียบร้อยละที่เพิ่มขึ้นเท่านั้นเองครับ ในส่วนของปัจจัยความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับประการแรกเลยนะครับครูผู้สอนเนี่ยมีความเข้าใจและก็มีทิศทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนมากขึ้นโดยใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning จากที่เรานั่งสอนแบบบรรยายธรรมดาก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบทำให้คุณครูเองก็ได้เรียนรู้และก็พัฒนาตัวเอง ประการที่2เรามีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ วิธีการสอนที่จะนำมาพัฒนาผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพและก็ผู้เรียนได้มีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ไปในทางที่ดีนะครับและก็ประการสุดท้าย อย่างที่เราค้นพบว่าคุณภาพของครูก็เป็นปัจจัยหนึ่งในความสำเร็จที่มีต่อคุณภาพการศึกษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนเนี่ยซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ครูสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นครูมืออาชีพหรือครูอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับบทเรียนที่ได้รับในการจัดทำครั้งนี้นะครับประการแรกนักเรียนชั้นม.5/4 กลุ่มตัวอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียนที่สูงขึ้นจากการเรียนรู้แบบ Active Learning ประการที่2ครูผู้สอนสามารถนำประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจมาพัฒนาเทคนิควิธีสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็อย่างที่3นะครับนักเรียนทุกคนมีศักยภาพที่สามารถพัฒนาได้นะครับเราต้องตั้งเป้าหมายไว้ว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการและก็เวลาที่ต่างกันครับ ในส่วนของการเผยแพร่ผลงาน อันนี้ผลงานของผมยังไม่ถึงขั้นเผยแพร่อะไรมากมาย เพราะว่าเราเป็นการแก้ปัญหาในชั้นเรียนที่เกิดจากจริงๆ จากเด็กกลุ่มเล็กๆ เพื่อพัฒนาให้เขา มาเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้น และก็อยากเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้นนะครับ เราก็มีการเผยแพร่แค่ในอาจจะเป็นเพจ Facebook ของผมเองนะครับ แล้วก็เป็นการเผยแพร่กันภายในโรงเรียน และก็ภายในกลุ่มสาระเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มสาระได้ช่วยกันแนะนำเพิ่มเติมรวมทั้งกับท่านผู้บริหารได้แนะนำในส่วนของผลงานที่เราทำแล้วก็เพื่อที่ว่าเราจะเอางานชิ้นนี้ไปพัฒนาต่อยอดได้ เพราะว่าเราอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เพื่อเป็น concept ที่จะเริ่มในการพัฒนานักเรียนกลุ่มใหญ่ๆที่มากขึ้นครับ ครับสำหรับการนำเสนอในส่วนของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning ในเรื่องของลำดับและอนุกรม ของกระผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ